บรรยากาศตอนเย็นๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้เกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้าแถวรอ รถนะครับ รถมารับ ตอนเย็นๆนักท่องเที่ยวก็เริ่มจะกลับกันแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังถ่ายรูปกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเก็บบรรยากาศนะเพื่อนๆ ภาพสวยๆนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นมุมมหาชนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยครับ คนต้องมาเข้าแถว
ตอนเช้าก็คนคนไม่เยอะเท่าไหร่ มีเต็นท์อยู่ประมาณ
เฮ้ยแล้วไอ้อย่างเนี้ยทำไมเขาไม่ให้เราอยู่อะคะ
พระอาทิตย์จะตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ส่วนวิวมุมนี้นะครับ จะเป็นฝั่งที่อยู่ทิศตะวันออกนะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นให้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมมหาชนอีกหนึ่งมุมนะครับ
มันต้องต่อเช้า
ไม่รีบมันไม่เรียบร้อย ยังไงก็ลบลบอีกยังไงก็ร้องไห้
ลึกลงไป
มุมกลางเต็นท์เขามีหลายจุดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ สามารถเอาเต็นท์มากางเองได้นะครับ แล้วก็มีเต็นท์ของที่พักที่นี่ด้วย มีทั้งหลังเล็กและก็หลังใหญ่ แล้วก็มีกระต๊อบนะครับ เป็นหลังๆ
ถ้าพูดไม่ค่อยฟังเลยไป ระวังโทรศัพท์จะหล่นนะโทรศัพท์ ไปโทรศัพท์จะหล่นละ ไปไปไปแล้วไป
ข้างบนมันอุ้มไม่ได้ ตายจะ
เดี๋ยวจะถ่ายมุมซูมๆให้ดูนะครับ ตอนนี้คนเริ่มซาแล้วนักท่องเที่ยว ทยอยลงแล้วครับ วันนี้คนเยอะมากๆเลยครับ อันนี้เป็นแบบซูมๆครับ แต่วันนี้ฟ้ามันไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ตั้งแต่ผมมาถึงตอนประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วก็ มันเหมือนมันมีหมอกๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาวะปกติของแถวนี้หรือว่ายังไงครับ เหมือนมันมัวๆนะมันไม่เคลียร์
เออซัว
เฮ้ยเรานั่งแล้วนะ บอกใครอ่ะ
หนึ่งสอง
แต่ดูพี่เวดาดิ
อีก หุ่นพุ่นแอบใส่
เอาบางหันงามๆเนี่ยผัดว่าคุณลูกก่อน พี่เวทโซฟาทำของพี่เวทเลย
อันนี้เป็นกระต๊อบเป็นหลังๆนะครับ ด้านบนมีร้านขายของแล้วก็มี เป็นพวกอาหารน้ำดื่มอะไรมีครบเลยครับ
เวลานะ มันเหมือนกับแต่